สวัสดีค่ะ วันนี้แม่พี่ปังปังและน้องปกป้องนะคะ ก็ได้มีประสบการณ์ดีๆ ที่จะมาแชร์ให้กับแม่ๆหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่มีความกังวลในเรื่องของน้ำนมเนาะว่าน้ำนมมาน้อยมาไม่พอให้น้องได้ในระยะยาว แม่ทานผลิตภัณฑ์ตัวไหนอยู่ไหมก็อย่างที่ถามกันเข้ามานะคะ วันนี้แม่มีโอกาสเนาะแม่ก็เลยจะมาตอบคำถาม แม่จะบอกว่าแม่ทานของเจสซี่มัมอยู่นะคะ ที่แม่เลือกเจสซี่มัมเพราะว่าแม่ว่าของเขาเป็นแคปซูลรับประทานง่ายตอบโจทย์สำหรับแม่ดีเนาะเพราะแม่เป็นคนที่ทานยาก แล้วอย่างหนึ่งสารสกัดของเขาก็ทำมาจากธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักชีล้อม เป็นขิงเป็นขมิ้นผ่านอย.คือปลอดภัยสำหรับลูกเราแน่นอนนะคะ 100%แม่ซื้อเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าแม่เนี่ยซื้อเตรียมตั้งแต่ที่พี่ปังปังจะคลอดอีกเนาะเพราะว่ากลัวว่าน้ำนมตัวเองอ่ะจะไม่พอให้น้องได้ในระยะยาวก็อย่างที่บอกค่ะ ปรากฏว่า <laughs> พอคลอดพี่ปังมานะคะ แม่ปั๊มน้ำนมเต็มที่เลยได้ไม่ถึง2ออนพอกลับบ้านมาแม่ก็รับประทานอย่างที่แม่ได้เตรียมไว้เลยค่ะ รับประทานไปได้1สัปดาห์รู้สึกว่าสัปดาห์ที่2เนี่ยจะรู้สึกวุ่นวายนิดนึงเนาะ <laughs> พอรับประทานไป1สัปดาห์นะคะ จะเห็นผลประมาณสัปดาห์ที่2ว่าน้ำนมเริ่มมาเยอะขึ้นจาก2ออนเป็น3ออนเป็น4ออนเป็น6ออนนะคะ แล้วก็มาเยอะขึ้นเรื่อยๆ เรียกได้ว่าพี่ปังได้รับประทานนมแม่จนถึง2ขวบอย่างน้องปกป้องนะคะ ตอนนี้11เดือนแล้วก็ยังได้รับประทานนมแม่อยู่เนาะส่วนใครนะคะที่กำลังหาผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกระตุ้นน้ำนมอยู่ก็ลองรับประทานดูลองไปหาดูนะคะ search เข้าไปในเน็ตชื่อว่าเจสซี่มัมหน้าตาเป็นประมาณนี้เนาะกล่องเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นแคปซูลทานง่าย ตัวนี้นะคะ ลองไปหาดูกันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับแม่ๆหลาย ๆ ท่านที่กำลังหาผลิตภัณฑ์เร่งน้ำนมอยู่นะคะ วันนี้แม่พี่ปังปังแล้วก็น้องปกป้องนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วถ้าเดี๋ยววันไหนมีคลิปอะไรดีๆ ก็จะมาลงให้นะคะ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ปัง